วิ่งเลยครับ ออกข้างหน้ามีซอมบี้ระเบิดครับฮัลโหลครับคุณผู้ชม <laughs> วิ่งกลับครับ เขาวิ่งกลับครับ ซอมบี้ระเบิดเห็นแล้วด้วยปาหอกไปไม่โดนเอาชิบหาย เสียหอกหอกหินด้วย วิ่งแล้ว <laughs> ซอมบี้ระเบิดวิ่งมาแล้วโอ้โหเพียบครับคุณผู้ชม รอดไหมรอดไหมจะรอดไหมอุ้ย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 โอ้ยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่กันในอา SCUM นะครับ WORLD Z ซอมบี้คลั่งนะครับเซิร์ฟเวอร์สามนะครับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับว่าจะมันแค่ไหนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามา เอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ โอเคครับสองคนนี้อ่าอ่าคนนี้มีกระเป๋านะครับคนนี้ครับกระเป๋ามาโอ้โหเป็นที่ที่ไม่น่าเข้ามาในตอนแรกมากเลยผมบอกเลยดูดิดูดิ เขาจะแตกเพราะซอมบี้เนี่ยแหละนะ เออสู้ได้อ่ะโอเค อีกคนนึงอยู่ไหน อีกคนนึงอยู่นี่ครับแสดงว่ามาด้วยกันอ่าเริ่มได้ของได้ชุดกันแล้วนะครับ แต่กระเป๋ายังไม่ได้ข้างหน้าจะบวกไหม จะบวกไหมเอ้ย เอาละครับเอาละครับ ข้างหน้าจะบวกไหมจะสู้ได้ไหม สู้ได้ครับสู้ได้ครับถ้าไม่โดนลุมนะครับสู้ได้อยู่แล้ว โอเคแทงเข้าไป แทงเข้าไป เฮ้ย ส่วนเพื่อนเขาเจอแล้วครับสองตัวแล้วครับ อีกตัวหนึ่งกำลังจะวิ่งมาตบครับ เอาไงครับตบครับหนึ่งที วิ่งตบแล้วครับวิ่งตบแล้วครับ โอเคเอาไง โอ้แทงไปแล้ว ไหวไหมไหวไหมน่าจะไหวนะน่าจะไหวนะ อย่าแทงกันเองแล้วกันเออ เอ้ยเอาไงครับเออนั่นโอเคครับ รอดนะครับเสือเสือศพซอมบี้แล้วเรียบร้อยอีกคนหนึ่งก็พันยานะครับ นะ บอกเลยนะครับเซิร์ฟนี้ถ้าใครมีของนะสุดยอดเลยอ่ะผมบอกได้เลยนะ จะโหดมากนะครับ ซอมบี้เห็นเข้าแล้ว เขาจะปิดประตูไหม หรือจะรอให้มันเข้ามา อ้าวจูครับ จูครับ แทงครับ ไปครับ แทงครับ แทงเพื่อนอีกคนเขาไปไหนแล้ว อยู่นี่ครับ โอ้ได้ยินเสียงซอมบี้ระเบิดไหมครับ อยู่แถวๆนี้แหละผมว่านะเอ้ยซอมบี้มาแล้ว โอ้สองตัวครับตรงนี้ นี่คือความเรียลลิตี้นะครับผมไม่ได้ทำการเสกใดๆทั้งสิ้นนะครับ โดนซอมบี้สองตัวครับ ตอนนี้แทงแล้วครับ แทงไปครับ อีกคนนึงก็อ่า น่าจะเลือดเหลือน้อยอยู่นะครับ ตอนนี้ เออเอ้ยอย่าโดนตบไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยขอให้รอดขอให้รอด อย่าแทงกันเองพอ อย่าแทงกันเองพอ เออ เรียบร้อย ผ่านครับ รอดนะครับ ไม่มีใครโดนตีนะ ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไป จริงๆควรจะใช้ธนูนะ แล้วค่อยๆ stealth เข้าไปนะ แต่ธนูก็อย่างว่านะครับผม หักง่ายนะครับ ยิงซอมบี้บางที ยังหักเลยนะ โอเค เจออะไรไหม โอเค เจออะไรไหม ไม่เจออะไรนะครับ เจออะไรไหม ไม่เจอ อีกทางด้านอีกคนนึง อยู่ไหน ห้องที่น่าจะมีของเยอะพอสมควรนะครับ ยังไม่เจออะไรทั้งสิ้นครับ คนนี้ฉลาดหน่อยครับ คือเขาอ่าคาบกระเป๋ามานะครับ นะ อีกคนนึงก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ฉลาดนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเขาคิดว่าเขาจะมาหากระเป๋าข้างหน้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบางทีมันไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เจอกระเป๋า ก่อนนะครับ เจออย่างอื่นก่อนนะครับ ก็ต้องเก็บใช่ไหม ทีนี้ถ้าไม่มีที่เก็บก็เสียดายแย่นะครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงซอมบี้ระเบิดไหม stealth ไหม เออ stealth ดีกว่า อยู่นี่นะครับ อยู่นี่เองนะครับ ตัวจี๊ดของเรานะครับ ตัวแสบของเรานะครับ ค่อยๆค้นครับ วันนี้เขาเห็นแล้วว่าซอมบี้ระเบิดอยู่ตรงนั้นนะครับ อีกคนเป็นไง คนอยู่ไหน โอ้กำลังโดของอย่างเมามันครับ ส่วนมากรู้สึกจะเจอหมวกทหารกันทุกคนเลยนะ มาฟาร์มในแบบพวกค่ายทหารอะไรอย่างนี้ พอจะทำกระเป๋าแล้วทีนี้ยากเลยนะครับ ไม่มีต้นไม้ทำเชือกนะครับ โอเค คนนี้เป็นไงครับ ยืนอึนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูผู้เล่นอื่นอยู่ตรงไหนกันบ้างแล้ว ก็ยังฟาร์มฟาร์มอยู่ครับ ยังรอดชีวิตกันอยู่นะครับ เรามาดูนี่ดีกว่านะครับ มาด้วยกันสองคนนะครับ โอเคเขาเขาจะหากันไม่เจอนะครับ เพราะเขาไม่เห็นชื่อกันนะครับ เออ เจออะไรไหม เหมือนผมได้ยินเสียงว่าเขาจะเจออะไรนะ เจอลูกธนูครับ โอ้ my god อ่า ซอมบี้เห็นเขาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เขาวิ่งไปแล้วครับ เฮ้ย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 ซอมบี้ระเบิดนะ ซอมบี้ระเบิดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาถอยครับ รีบวิ่งเลยครับ เอาดิ สู้ สู้ดิ แทงไป เออ แทง แทง แทงนะครับ ใครเจอค้อนเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่า โอ้โห สุดอะใครเจอคาตานะนี่ยิ่งสุดใหญ่ครับ สู้ได้ทั้งคนแล้วก็ซอมบี้สบายนะครับ เขาจะเอาไงครับ ไปทางด้านของ อู่จอดเรือดำน้ำ โอเค เขาเจอกันแล้ว น่าจะเล่นอยู่ใน Discord เดียวกันนะครับ หรือว่าโปรแกรมคุยอะไรสักอย่างนะครับ นะ โอเค เหมือนเขาจะ พาเพื่อนไป อ่า เพื่อ พลิกล็อกนะครับ โอเค เขาจะไขเจออะไรไหม ไขตู้ไม่ได้หมายความว่าจะเจออะไรนะครับ ผมบอกเลยนะ ไขเก่ง ไขเก่ง เจออะไรไหม ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอนะครับ ถ้าเจอคงจะเก็บแล้วนะ เอาละครับ เขาจะท้อไหมผู้เล่นสองคนนี้ ไม่น่าจะนะ ผมว่าตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ไม่เจออะไรเลย โอ้ my god เอออย่าท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะ โอเค ตรงนั้นมีซอมบี้ระเบิดนะครับ เขาน่าจะบอกกันไปแล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ เข้าไป ค่อยๆ เข้าไป ตรงนี้มีตัวเดียวนะครับ ซอมบี้ เริ่ม search ของกันแล้วครับ มีใครเจออะไรไหม เจออะไรไหม ศูนย์จุดสาม นะครับ บอกเลยยาก นี่มีเหล็ก มีเหล็ก drop หรือเปล่าตั้งอยู่นะครับ ใช่ ความยาวๆ เอ้ย ข้างหน้ามีซอมบี้ระเบิดนะครับ ระวังมันได้ยินนะครับ หูมันดีด้วยนะครับ ซอมบี้ระเบิดเนี่ย อ้าว ซอมบี้ร้องแล้วหนึ่งตัวนะครับ จากด้านหลังกำแพงนะครับ เฮ้ย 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 เริ่มติดติดแล้วครับ เอาแล้วเจอซอมบี้เกาะด้วย ฮัลโหล แทงกัน แทงกันยับแน่ ตอนนี้ อ่า ฉีกออกมาแล้วนะครับ ฉีกออกมาแล้ว ลากลงน้ำเลย โอ้วิ่งกระจายครับ โอ้ตรงนี้ก็มีครับ ซอมบี้ครับ สปาวมาอีกแล้ว สองตัวเลยนะครับ วิ่งไปทางนั้นแล้วครับ เขาวิ่งไปทางนี้แล้วครับ เพื่อนเขาว่าไงครับ เพื่อนเขาหายครับตอนนี้ โอเค เอาซอมบี้ขึ้นมาได้ โอ้โห เอาดิ เออ แทงเข้าไป แทงเข้าไป เออ อีกคนนึงอยู่ไหนครับ อยู่ตรงนู้นครับ สู้กับซอมบี้อยู่ เดี๋ยวไปดูคนนี้ดีกว่าครับ อาการน่าเป็นห่วงนะครับ โดนตบบ่อยนะครับ โห แล้วสู้ซอมบี้เกาะครับ ด้วย อ่า หอกไม้ธรรมดาด้วย อุ้ยระเบิดไปแล้วครับ โอเค ตี แทงเข้าไป โอ้ นานครับ นาน เหนื่อยแน่นะครับ เออ อุ้ย โดนตบแล้วหนึ่งทีหรือเปล่า หนึ่งทีถ้วนนะครับ อืม เออ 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 โอ้โห สู้นานเลยแน่นอน ทางด้านเพื่อนของเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เอาซี่ เอาซี่ เอาดิ เออ นั่น ตีเข้าไป โห เหนื่อยอ่ะ ถ้าไม่มีอะไรแรงๆนี่สู้ยากอ่ะ ผมบอกได้เลย ไม่ต้องสู้กับคนนะครับ แค่สู้กับซอมบี้ก็เหนื่อยแล้ว โอเค ซอมบี้ตายเรียบร้อยครับ น่าจะ search นะ search นะ search สักหน่อยนะ search เถอะ ไม่ search อ่ะ ทำไมไม่ค่อยชอบ search ศพซอมบี้กันเลยอ่ะ ถึงมันจะเจอบ้างไม่เจอบ้าง แต่มันก็น่า search นะ เจอได้สักอันคุณจะได้กระเป๋าแบบดีๆเลยนะ เออ ได้กระเป๋าแบบใส่ของดีๆเลยนะ ใส่ลงใส่เหล็กไปทำ metal sword นะครับ craft toolbox อะไรอย่างงี้นะครับ นะ toolbox ก็ไม่ใช่ใจ craft ยากครับ ค้อนเราก็สามารถ craft เอาได้ มีค้อน craft นะ โอเค อีกคนไปไหนแล้ว ตอนนี้แยกกันอยู่นะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าไม่เห็นชื่อกันด้วยนะเพิ่งฆ่าซอมบี้ไปนะครับ อ้าว มีคนได้ night vision แล้วครับคุณผู้ชม เยี่ยเยี่ยม ตอนกลางคืนเนี่ย คุณต้องเป็นคนล่าเลยแหละนะ มีคนได้ night vision แล้ว สบายแล้วคนหนึ่งครับ ได้ night vision ไปแล้วนะครับ เพื่อนกันก็อาจจะฆ่ากันได้นะครับ เพื่อแย่งของนะครับ เออ ไม่น่าไว้ใจใครดังนั้นครับ เฮ้ย ซอมบี้ spawn มาตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห ซอมบี้ spawn เร็วมาก ผมว่าจะแย่ครับเพราะตรงนี้แหละ นะ วิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับ อย่าบอกนะ ระหว่างทางก็ spawn ด้วย จริงๆควรจะ craft ของอะไรกันออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนเข้ามานะครับ craft ของอะไรให้เรียบร้อยก่อนเข้ามานะครับผมนะ ครับ อะไรที่มันเป็นอ่าหอกเหล็กก็ได้นะครับผมนะ หอกหินมันแย่ไปนะครับ อุ้ยผม ผมยืดครับ โอเค search ศพ search ศพซอมบี้ด้วย อย่าลืม นะเห็นไหมได้ผ้ามาแล้ว เก็บไหมอ่ะ เก็บไหมอ่ะ เก็บดิ เก็บไว้ตัด ตัดเลย แล้วเวลาช่วง peak ๆแย่ๆนี่จะเอาอะไรพัน หรือว่าเขาคงจะมีวิธีการเล่นของเขานะครับ โอเค คนนี้ได้อะไรไหม ยังไม่ได้ครับ เห็นไหม ไม่ได้กระเป๋า ตรงนี้ก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งนะครับ วิ่งตามเขาไปแล้ว โอเค เขาสู้ซอมบี้แล้วครับ ช่วยกันแทงนะครับ ดูสิ เฮ้ยเฮ้ยระวังแทงกันเองนะ แทง แทง เออ นั่นแหละ แทง เออ นั่นแหละ แทง เออ ช่วยกันนะครับ นี่คือความสามัคคีของผู้เล่นนะครับ คนหนึ่งมีกระเป๋าครับเป็น night vision นะครับ อีกคนมีหอกไม้โง่ๆนะครับ กับชุดโค้ทนะครับ สีดำนะครับ ก็ถือว่าเป็น item ที่ดีนะครับ ถ้ามันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เออ โอ้โห ตายยากมาก โอ้โห โอ้โห ลุมกัน แย่เลย อือหือ เออ คนหนึ่งก็เหนื่อยแล้ว เอาสิ แทงสิ เอ้ย โดนตบไปหนึ่งที เอ้ย โดนตบไหม จะโดนตบไหม โดนตบไหม ตาย ซอมบี้ตาย ไม่ตาย เออ ตายสักที แล้วผีระเบิดก็เกิดแล้วนะครับ ผีระเบิดก็เกิดแล้วเรียบร้อยนะครับ ซอมบี้ spawn ไวมาก ผมบอกเลย โหดร้ายมากนะครับ โอเค เขาได้กระสุนลูกซองมานะครับ อ่า น่าจะสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เถอะ นะ เออ นั่น เก็บ คนที่มีกระเป๋าเก็บอีกคนนึงนะครับ กระเป๋า ออกไปค้ากระเป๋าก่อนไหม เอาละครับ ระหว่างทางซอมบี้เพียบ วิ่งครับ วิ่งครับ อย่างเดียวครับ ไม่ต้องสู้ครับ วิ่งเลยครับ ยิงยาวๆเลยครับ ตรงนี้เพียบครับ ตรงนี้เพียบครับ วิ่งเลยครับออกข้างหน้ามีซอมบี้ระเบิดครับฮัลโหลครับคุณผู้ชม <laughs> วิ่งกลับครับเขาวิ่งกลับครับ ซอมบี้ระเบิดเห็นแล้วด้วยปาหอกไปไม่โดนเอาชิบหายเสียหอกหอกหินด้วย วิ่งแล้ว <laughs> ซอมบี้ระเบิดวิ่งมาแล้วโอ้โหเพียบครับคุณผู้ชม รอดไหมรอดไหมจะรอดไหมอุ้ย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 ปิดประตูไป จะรอดไหมอุ้ยอุ้ยโดนตบโดนตบโดนตบเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งครับ อีกคนนึงเป็นไงครับ อีกคนนึงเป็นไงครับ อีกคนนึงเป็นไงครับวิ่งครับหอกก็ไม่มีอาวุธก็ไม่มี วิ่งสู้ฟัดแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่เจ๋งพออย่ามาเข้ามาฟาร์มในที่ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่ไม่ค่อยไม่ใช่ความผิดของเซิร์ฟนะครับโอเคครับเขาปิดประตูครับขังตัวเองไว้นะครับ โอเคเออฉลาดคนนี้ฉลาดครับแต่ถ้าซอมบี้ยืดเข้ามาได้นะครับเรียบร้อยนะครับ ถ้าซอมบี้ระเบิดวิ่งขึ้นมานี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับเออระเบิดไปแล้วนะครับเอา เอามีซอมบี้ spawn ซอมบี้ยืดเข้ามาได้เห็นเขาไหมตอนนี้เขานอนอยู่นะครับคุณผู้ชมเอาดิ เอาเห็นครับเห็นครับเรียบร้อยครับโดน จะหนีไหมหนี หนีไหมหนีเออโดนตบแล้วโดนตบแล้ว โดนตบแล้ว เออเขาวิ่งออกไปแล้ว กระโดดโอ้โหลงไปขาแทบหักมั้งเนี่ย ซอมบี้ระเบิดเกิดแล้วครับวิ่งแล้วครับ เขาวิ่งแล้วครับวิ่งสู้ฟัดแล้วครับดีนะครับโดดลงมาขาไม่เจ็บนะครับ ถือว่าคนนี้ skill play ดีนะครับตรงนี้อย่าลืมนะว่ามีหอกนะปาหอกไปนะ เก็บหอกด้วยหอกอยู่ไหน อ้าว หอกอยู่ไหนเออเก็บหอกแล้วโอเคครับ skill play ดีครับคนนี้ครับอ่า stealth ดีกว่าไหม stealth ไหมพักก่อนนะครับพักก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนเขาก็เรียบร้อยครับตายไปไม่รู้ไปเกิดตรงไหนใช่ตรงนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนอื่น <laughs> เนี่ยผมไม่เปิดชื่อนะครับวิ่งแล้วครับเริ่มวิ่งแล้วครับ เออนี่คือความมันของเซิร์ฟเรานะครับนะ ตรงนี้ก็เป็นซอมบี้ธรรมดาครับยังไม่ใช่ซอมบี้ระเบิดแต่อย่างใดครับ พอเริ่มวิ่งลงมาแล้วก็เอาโดดขึ้นไปไม่ได้เอาชิบหายแล้วเอาชิบหายแล้วทำยังไง <laughs> วิ่งต่อไปออกเถอะออกนะผมผมขอนะออกก่อนเถอะนะนะ ผมลุ้นแทนนะครับนะ อยู่ข้างนอกสบายใจกว่านะครับดูสิ เออวิ่งออกมาแล้ว นั่นแหละวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีออกไปเลยออกไปข้างนอกก่อนค่อยๆฟาร์มนะครับค่อยๆฟาร์มไม่ต้องรีบนะครับเซิร์ฟเวอร์เราไม่ใช่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่รีบขนาดนั้นนะครับเป็น พี วี อี นะครับ Survival นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พี วี พี ไม่ต้องไอ้นี่มากก็ได้นะครับผมนะอ้าวเจอซอมบี้ระเบิดอีกแล้วครับ ตรงนี้มีติดครับ แล้วเขาวิ่งมายาวตั้งแต่เมื่อกี้นะครับจะรอดไหม จะรอดไหมตอนนี้ซอมบี้อ่าโอ้โหโอ้โหดูคุณผู้ชม ออกมาสว่างสว่างจะเห็นชัดครับว่าวิ่งกันมา เรียบร้อยครับ สู้ได้ไหม ตี ถ้าเขาเหนือเอ้าโดนตบครับโดนตบครับอุ้ยโดนตบเรียบร้อยครับร่วงครับตบข่าวครับแต่ครับ เหมือนจะยังไม่ตายนะครับ หอบแหกๆอยู่นะครับเพื่อนเขาจะวิ่งมาช่วยทันไหมครับน่าจะไม่ทันหรอกนะ โอ้โห เห็นไหมเอาซอมบี้ไปเลยครับคันนะครับ ซอมบี้เหมือนจะคันนะครับโอเคครับคุณผู้ชมนะบรรยากาศของอ่า World Z SCUM เซิร์ฟเวอร์สามของเรานะครับโอ้อุตส่าห์ได้ night vision นะ น่าจะรีบออกมานะเขาต้องรีบเกิดแล้วนะครับเพื่อมากู้ศพตัวเองนะครับโอเคครับผมนะคุณผู้ชมก็สำหรับนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับบรรยากาศเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับผมนะอ่ามันจริงๆนะครับ มันใช่ย่อยนะครับผมนะซอมบี้ก็ spawn เร็วแล้วก็เยอะมากแล้วก็ตบแรงมากนะครับ นี่ขนาด skill play เขาดีมากเลยนะครับผมนะก็ยังไม่สามารถที่จะ สู้กับซอมบี้ได้นะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับอ่า SCUM WORLD Z เซิร์ฟสามของเรานะครับซอมบี้คลั่งนะครับ ก็อัตรา drop rate คูณ ศูนย์จุดสาม นะครับซอมบี้ตบแรงมากนะอย่างที่เห็นนะครับสองทีตายนะครับเออใครที่อึดๆหน่อยก็อาจจะสามทีตายนะครับใส่เกราะก็เพิ่มอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของสำคัญมากนะครับผมนะของสำคัญสำหรับเซิร์ฟนี้มากนะครับนะแล้วก็ไม่เห็นชื่อในปาร์ตี้ตัวเองด้วยนะครับสุดท้ายเห็นไหมต่างคนก็ต้องต่างอ่าเอาชีวิตรอดนะครับของใครของมันนะครับใครที่อยากร่วมสนุกก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนะแล้วก็มาเจอกันในเกมนะครับนะเอาไว้มาเจอกันในเกมนะครับสำหรับวันนี้ผม BANKYEDK ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย